ลุงตู่ลุงตู่ FC ถามมาว่าอยากดูวิธีเช็คความร้อนของเบ้าหน่อย เช็คไม่ถูก
อ๋อวิธีเช็คความร้อนของเบ้าขนมครกใช่ไหมก่อนหยอดแป้งใช่ไหม
ใช่
เช็คไม่ได้เช็คไม่ถูกใช่ไหมว่าความร้อนของเบ้าแบบไหนที่พร้อมหยอดแป้งใช่ไหม
ใช่แล้ว
ได้มาดูเลยพอดีลุงตู่กำลังเปิดเตาด้วยนะดูเลยดูนะเดี๋ยวให้ดูวิธีเช็คง่ายๆเลยเอาแบบง่ายๆแบบ basicง่ายๆเลยนะถ้าแบบเนี้ยมือใหม่ไม่รู้ใช่ไหมนี่เลย ให้ใช้น้ำแบบนี้นะกระบอกฉีดแบบนี้ใส่น้ำลงไปแล้วดูนะน้ำเปล่าพอนะให้ฉีดไปที่เบ้าแบบนี้เห็นไหม ให้ดูที่ขอบๆตรงนี้นะดูขอบๆตรงนี้นะในเบ้าในหลุมเนี่ยอย่าไปดูนะดูที่ขอบๆตรงนี้ดูนะ เห็นน้ำไหมเห็นน้ำวิ่งไหมถ้าน้ำวิ่งเป็นเม็ดแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นน้ำวิ่งไหมเห็นไหมอย่างเงี้ยนี่คือความร้อนที่พร้อมหยอดแป้งถ้าแบบเนี้ยถ้าเป็นเม็ดอย่างนี้ค่อยๆแห้งอย่างเงี้ยแสดงว่าความร้อนได้ที่แบบนี้เพื่อนๆก็หยอดแป้งได้เลยแต่ถ้าหยอดแป้งแล้วถ้าฉีดน้ำไปแล้วเนี่ย ดังช่าๆแล้วแห้งเร็วเลยอย่างนั้นคือเบ้าร้อนจัดเกินไปอย่างนั้นหยอดแป้งไม่ได้นะความร้อนหยอดแป้งได้คือแบบนี้ น้ำต้องวิ่งเป็นเม็ดๆค่อยๆแห้งแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้หยอดแป้งได้เลยเพื่อนๆดูแล้วไปทำตามได้โอเคไหม